มาแล้วมาแล้วท่อท่อท่อ โอ้โอ้ ท่อแตกไหมใครจะรับผิดชอบ เคยเห็นแต่คำหมื่นวิ่งใช่ไหมคะแม่แม่วันนี้ใครเอ่ยโอ้ลัดทุ่งเลย <laughs> บัวตองนั่นน่ะบัวตองไม่ใช่คำหมื่น <laughs> คำหมื่นกับสีนวลอยู่ตรงนี้นะคะแม่แม่แต่พี่ดาวนะคะลัดกลางทุ่งนะคะมาหาบัวตองนะคะโอ้ยผิดคนหรือเปล่าน่ะ <laughs> ไม่ยอมไปหาคำหมื่นสีนวลนะคะแม่แม่มาหาน้องบัวตองนะคะโอ้ยว่าคำหมื่นแปลกแล้วสีเอ้พี่ดาวก็แปลกเหมือนกันนะคะ มาอาบน้ำนะคะแม่แม่มาถูเสาที่บ้านพี่ควานสมหวังนะคะก็เป็นเสาของคุณแม่หวันหรือว่าคุณพ่อมานพนะคะท่านได้ทำไว้ให้กับสาวๆของเราได้มาอาบน้ำผ่อนคลายนะคะ แยกเป็นคู่เป็นคู่นะคะแม่แม่ตอนนี้พี่ดาวของเราก็อยู่กับน้องบัวตองนะคะ ไม่ได้นัดหมายนะคะแม่แม่วันนี้นะคะได้มารวมตัวกันทั้งสี่สาวนะคะหลังจากที่หลายวันตั้งแต่วันทานผลไม้นะคะเราเพิ่งได้มาเจอกันอีกนะคะ บัวตองอย่าขโมยหญ้าพี่สี อู้บัวตอง เป็นยังไงอู้พี่ดาวบอกว่ามีความสุขที่สุดเลยมีเสาให้ถูแล้วก็มีน้ำให้ฉีดด้วยนะคะแม่แม่นี่นะคะน้องช้างของเราได้ถูก็ได้ผ่อนคลายนะคะ <laughs> ถูให้เสาหัก <laughs> เสาโยกเลยนะคะพี่ดาวของเราถูเสานี่เสาโยกไปเลยนะคะ <laughs> นี่สองสาวนะคะแม่แม่สำหรับสองสาวก็ไม่สนใจอะไรก็อยู่ตรงนี้นะคะแม่แม่วันนี้มาทั้งหมดสี่สาวนะคะสีนวลคำมืนนะคะอยู่ตรงนี้นะคะสีนวลคำมืนนะคะอยู่ในโรงช้างนะคะ คำหมื่นมีมองด้วยอ่ะพี่ดาวทำไมไม่เห็นมาหาเลยนะคะดูนะคะยืนมองมาที่พี่ดาวที่น้องบัวตองนะคะแม่แม่ดู <laughs> มาถึงนะคะไม่ได้วิ่งหาสีนวลไม่ได้วิ่งหาคำหมื่นนะคะแม่แม่พี่ดาวของเรานะคะวิ่งหาน้องบัวตองนะคะ เขารู้นะคะแม่แม่ว่าเราเป็นพี่น้องกันเขาก็รักกันเหมือนกันนะคะแม่แม่น้องช้างแม่แม่หลายๆท่านบอกว่าเขามีหัวใจนะคะแม่แม่เขาก็มีความรู้สึกได้นะคะ อื ควานก็เป็นญาติพี่น้องกันน้องช้างก็รักนะคะไม่มีควานนะคะแม่แม่ทั้งสี่เชือกนะคะเราสามารถปล่อยให้อยู่ด้วยกันได้เลยนะคะแม่แม่มีพี่ดาวมีน้องบัวตองมีคำหมื่นมีสีนวลนี้สามารถปล่อยอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าเราเคยอยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ เราเคยลำบากมาด้วยกันนะคะแม่แม่แต่ก่อนเราไม่มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะเราก็ได้มาร่วมไลฟ์ขายผลไม้เพื่อสร้างบ้านให้กับเจ๊สีจนเสร็จนะคะแม่แม่นี่นะคะ บัวตองบอกวันนี้มีความสุขมากๆนะคะได้เจอพี่ๆนะคะ ดูนะคะเราไม่ได้นัดหมายนะคะเราไม่ได้นัดหมายกันเลยนะคะแต่ว่ามาด้วยความบังเอิญนะคะแม่ๆเพราะว่าแต่ละวันนะคะเราว่างไม่เหมือนกันนะคะ ดูพี่ดาวบอกว่าโอ้ ดูพี่ดาวถู พี่ดาวบอกว่ามันสุดๆเลยนะคะ ขัดผิวขัดผิวนะคะ อืม
อย่าปาปิดอย่าปาปิด กี่เอา มาเที่ยวกี่เอาขมือมา
เอาบัวตองไปเก็บนะคะทีนี้ปล่อยเจ๊หมื่นมาอาบน้ำบ้างเพราะว่าคำหมื่นของเรานะคะแม่แม่มอมแมมมากน้ำยังไม่อาบนะคะ นี่นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่พระของเรานะคะแม่แม่ที่ทำให้สาวๆของเราได้มีความสุขนะคะขอบพระคุณแม่หวันหรือว่าคุณพ่อมานพนะคะที่ท่านได้เมตตาสาวๆของเรานะคะวันนี้ก็มีความสุขอีกวันนะคะเอาพี่ดาวจะไปไหน <laughs> พี่ดาวบอกว่าอยากไปกับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะน้องบัวตองไปก็จะไปเหมือนกันไม่สนใจควานโจ้ไปแล้ว <laughs> เอาเปลี่ยนทีมที่หนึ่งอ้าวนะคะไหนไปอยู่ดูนะเหยียบท่อไหมควานต้องท่อท่อ โอ้ นี่นะคะวันนี้มาครบทีมมากนะคะแม่แม่ แนะนำตัวหน่อยนะคะตัวใหญ่ๆสูงๆสวยๆอย่างนี้ก็คือพี่ดาวนะคะแม่แม่คำมืนนะคะ แล้วก็เจ๊สีนะคะ นี่นะคะ บัวตองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ <laughs> มีความสุขที่สุดก็คือเจ๊สีนะคะ
อย่าเร่งไงบอกว่าอย่าเร่ง
โอ้ <laughs> ควานโจ้ได้อาบน้ำนะคะแม่แม่ เป็นช่างท่อมซ่อและท่อซ่อมและท่อของพี่ควานสมหวังแล้วนะคะแม่แม่น้ำแรงนะคะ ควานโจ้เปียกหมดเลยนะคะ
อย่าเร่ง
นี่นะคะ อืม
พี่มานั่งพี่
สาวๆของเราบอกว่าวันนี้ไม่เห็นมีผลไม้เลยเนาะ อุตส่าห์มาเจอกันทั้งสี่เชือกนะคะแม่แม่
ไม่ได้เปิด
<laughs>
เปิดเฉพาะมาเลย
มาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะแม่แม่เราไม่รู้ว่าแต่ละวันเราจะได้มาเจอกันหรือเปล่านะคะขมืนขมืนไม่ยอมอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าห่วงเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเขาอาบน้ำกันหมดแล้วนะคะขมืนยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ น้องบัวตองก็ส่งเสียง ส่งเสียงร้องเรียกนะคะ <laughs> โอ้โมโหแล้วทีนี้ <laughs> เอากวาดโต้งจะทำยังไงทีนี้ พี่ดาว พี่ดาวก็ส่งเสียงหลอกล่อแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยแม่แม่บันเทิงวุ่นวายกันนะคะ วันนี้ <laughs> โอ้ยบัวตอง ส่งเสียงร้องหลอกล่อนะคะแม่แม่ขมื่นบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำก่อน โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว พี่ดาวจะไปเรียกขมื่นมาแล้วนะคะ <laughs>
เอาเลยเอาเลย
ขมื่นของเรานะคะแม่แม่วันนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้ เริ่มจะโมโหแล้วนะคะ เริ่มจะไม่เชื่อฟังควานโต้งแล้ว ควานโต้งบอกว่าอาบน้ำให้เสร็จก่อนนะคะ ค่อยไปพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ พี่ดาวก็จะไปเรียกนะคะ พี่ดาวบอกว่ามานี่มานี่ <laughs> แผนกหลอกล่ออยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าวันนี้นะคะแม่แม่ถ้ามีร้านผลไม้บอกตรงๆเลยว่าแม่แม่ท่านใดจะรับผิดชอบผลไม้ความแน่ๆนะคะแม่แม่วันนี้นะคะ <laughs> กินฟรีใช่ไหม ชุลมุนวุ่นวายนะคะ ไปขโมยหญ้าเจสีกินหมดแล้วนุน <laughs> โมโหไม่ให้มาหาเพื่อนๆนะคะแม่แม่ <laughs>
โมโหหิว
เจ๊หมื่นของเรานะคะแม่แม่ไม่ธรรมดานะคะสำหรับคำหมื่นนะคะ อืมนะคะ นานๆทีเราจะได้รวมตัวกันเนาะแม่แม่ถ้าเราไม่มีงานสังสรรค์หรือว่าไม่มีงานเลี้ยงอะไรนะคะ สาวๆของเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะได้มาเจอกันนะคะ เพราะว่าควานของเราแล้วแต่ จะว่างความว่างก็คือไม่ตรงกันนะคะแม่แม่วันนี้นะคะที่ได้มาเจอกันนะคะ เราไม่ได้แบบนัดหมายอะไรเลยนะคะแม่แม่ต่างคนต่างมาแล้วก็ได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ ความสุขที่สุดนะคะ นี่บัวตองก็ชื่นใจนะคะ ได้เจอพี่ๆ ได้เจอพี่ดาว ได้เจอเจ๊สีนะคะ <laughs> อืมนะคะ ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ท่อ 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 โอ้โอ้ ท่อแตกไหม ใครจะรับผิดชอบ <laughs> ไม่ใช่เหยียบท่อสีนวลแตกแล้วมั้งนะคะแม่แม่อาบน้ำก็ไม่เสร็จนะคะ <laughs> สี่สาวนะคะแม่แม่วันนี้นะคะ เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะคะวันนี้ ดูบั้นท้ายนะ เป็นยังไงบัวตอง พี่ดาวย่องย่องไปทำอะไร พี่ดาวย่องย่องไปทำอะไรนะ พี่ดาวย่องย่องนะคะแม่แม่ พี่ดาวบอกว่ามันคอแห้งขอชิมหน่อย ทำเป็นเนียนมากนะคะแม่แม่พี่ดาวย่องไปแบบช้าๆนะคะ เพราะว่ามีอาหารนะคะแม่แม่มีหญ้านะคะ พี่ดาวบอกว่าเดี๋ยวผอมต้องเติมพลังไว้ก่อนนะคะแม่แม่ดูนะคะ สี่สาว แม้แต่ควานเองก็ยังมีความสุขนะคะแม่แม่ไม่ใช่ช้างนะคะ <laughs> พี่ดาวบอกว่าเดี๋ยวฉันผอมต้องกินรองท้องไปก่อนนะคะ เดินมาเหนื่อยนะคะ ก็เลยต้องรองท้องนะคะ พี่ดาวนะคะสำหรับสามสาวของเราก็ได้ชิมหญ้าเจ๊สีไปพอประมาณแล้วนะคะ พี่ดาวมาหลังเพื่อนนะคะ พี่ดาวบอกว่าขออิ่มท้องก่อนก็แล้วกันนะคะ บอกพี่ดาวหันหน้ามานี้หน่อย <laughs> ได้หญ้าแล้วหอบหนีเพื่อนๆน้องๆไปเลยนะคะแม่แม่
ตัวแสบประจำ ประจำตระกูลเลย
<laughs> ไม่แปลกที่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะคะแม่แม่เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ แต่สำหรับคำหมื่นของเราแล้วนะคะ ถ้าได้เจอเพื่อนได้เจอน้องได้เจอคนที่รักนะคะ ไม่กินก็ได้อิ่มอกอิ่มใจนะคะสำหรับคำหมื่นนะคะ อิ่มอกอิ่มใจมากนะคะ อืม
รักนะคะ ส่วนน้องนะคะแม่แม่นี่สนใจ
เป็นวันหนึ่งที่วันที่ดีอีกหนึ่งวันนะคะแม่ๆที่สาวๆของเราได้มารวมตัวกันอีกครั้งนะคะ บรรยากาศบ้านเจสีของเราวันนี้คึกคืนมากนะคะแม่ๆบรรยากาศวันนี้นะคะ มีความสุขที่สุดนะคะ น้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้กับสี่สาวนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ